มันคือสคริปต์ของเกมนะ หนูจะทำการ counter attack เท่านั้น เนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย แล้วก็ตีไป กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Morning Moon Village ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ RoNeoGP นะครับ และตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Morning Moon Village นะครับ ตอนนี้เป็นอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตใหม่กันเถอะ อันแรกเลย ก็คือ ฟาร์มวัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ต้องย้ายเหรอ พอไหม ได้อยู่ วางไปเลย การสเต็กก็ต้องใช้ฮะใช้ลูมี่ ลองสักหน่อยสิ ตอนนี้ลูมี่เราไม่มี เราก็ต้องไปเก็บผักมานะครับ งั้นเดี๋ยวขอแล้วสักครู่ เดี๋ยวจะกลับมาตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการขายผลผลิตออกมาแล้ว ได้จำนวน สามจุดห้าสี่เจ็ด ลูมี่ในตอนนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองกันเลยดีกว่าว่า สาม ลูมี่ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะ ใส่ไปก่อน ดูดีก็ได้ตอนนี้ หนึ่ง ลูมี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง บาท ถ้า สาม ลูมี่ก็คือ หกสิบหก บาท ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลค์ ต่อวัน โอ้โห แป๊บเดียว เอ พี อาร์ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซะแล้ว มีคนลงเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้ สี่สิบแปดแปงครับ เหลือ สี่สิบแปด ยู เอส ดี เมื่อกี้ อ๋อ เรื่องการได้ก็ ก็ประมาณนี้แหละ สามหกสิบ บาท ก็คงตามที่เห็นเนาะ ในการลงทุน หกสิบหก บาท ก็อาจจะไม่ได้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า นมที่เราได้เนี่ยมาแลกอะไรได้บ้าง ก็จะมี Gift Box ใช้นมห้าสิบ ห้าสิบขวด เป็น แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกของตกแต่ง เขาเบบี้สัตว์เลี้ยงเหรอ เมื่อกี้ลืมดู ว่านมหนึ่งขวด ประมาณกี่ลูมี่ ขาย ขอดูราคาหน่อย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากัน โอเค ศูนย์จุดหนึ่ง งั้นเหรอ ก็เท่ากับว่า cow gift box ราคา ห้า ลูมี่ ก็เอาตัดศูนย์หนึ่งตัว cow head ห้าสิบ ลูมี่ cow costume ห้าสิบ ลูมี่ และสัตว์เลี้ยง cow baby สองร้อย ลูมี่ แล้วก็มี treasure อีก มันคืออะไรอะ treasure เนี่ย ดูได้ไหม โอ้โห ไม่คลิกอีก อ๋อ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด จะเปิดวันที่ สิบห้า เปิดวันสงกรานต์เลยเหรอครับ พร้อมกิจกรรมใหม่หรือเปล่า ไม่เป็นไร จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูลุงเมเยอร์ ไอเทมใหม่ของลุงเมเยอร์จะมีขวดเปล่านะครับ ซึ่งเรากันลูมี่ไว้ซื้ออยู่แล้ว เราก็ลองซื้อเลยละกัน ขวดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูมี่ ส่วน potion อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ลูมี่ ก็คือใส่ของไปเรียบร้อยแล้ว จะเติม เอช พี ได้ ยี่สิบ ส่วนขวดใหญ่ ห้าสิบ นี่เป็นส่วนของลุงเมเยอร์นะครับ จากนั้นมาทิลด้า Red Herb ไม่นะ เราไม่มี น้ำผึ้ง โอ้โห เราซื้อขวดมา ซื้อมาเกอร์เลย เอานะ ไม่เป็นไร ต่อมา เอ็น พี ซี ตัวใหม่ของเราก็คือ โจ ลุงโจ โจก็ได้เพราะมีหนวดเครา ลุงโจก็จะมีหน้าที่คือ Augment ก็คือ อัปเกรดแล้วกันอะ ง่ายๆ ส่วน Dismantle เป็นการทำลายของ เดี๋ยวจะมาลองดีกว่า เอาละ อันนี้แหละ Stone Hammer เอาให้ต่ำกว่าเจ็ดไป เอ้ยสิบไม่ได้ แปดไป แปดไป ที่ก่อนแล้วกัน ลองเลย ก็จะได้นี่คืออะไรอะ ไอรอนเหรอ เดี๋ยวดูชื่อนั้นดีกว่า ไหนขอดูชื่อสิ อืมมันมีไหนอ่ะ ใช่ อันนี้ก็คือ True Fragment สำหรับสร้างสิ่งของ crafting material อันนี้ก็คือ rack ก็คือเหมือนกับเศษผ้า เดี๋ยวเราลองอัปเกรด โอ้โห บวกหก rock breaking damage ก็คือทุบได้ หกเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายก็ถือว่ากำลังดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปแมปใหม่กันเถอะ ไปไปอยู่ข้างบนนี่เอง เอาละทีนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปเลย ต้องรอก่อนเพราะเมื่อกี้เราอันฟรีดไป นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแมปใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ยังคงมี กับดักคอยมาเผาผลาญ เอช พี ของเรา ทุกย่างก้าวสำคัญมาก แล้วก็มีหนูให้เราตีด้วย ซึ่งเท่าที่เคยลองมาแล้ว เอ้ย นายจะหนีไปไหน เธอจะหนีไปไหน อ้าว ไปไหนละ เอ้ย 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 เนี่ย ถ้า มันคือสคริปต์ของเกมนะ หนูจะทำการ counter attack เท่านั้น เนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย แล้วก็ตีไป เนี่ย แต่อีกสองทีไม่รอดแล้วนะ คือเราตีทีละห้า damage อะ ซึ่งที่สวนกลับมาไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ สองครั้ง แตก นี่คืออะไรอะ ไม่ใช่ มันคือ โอ้โห ของฟรี โดนฟรีไปแล้ว แมปต่อไป ไอ้แผ่นๆนี้ก็คือ กับดัก ทุกย่างก้าวมีคุณค่า เพราะฉะนั้น ไม่ โอ้ ไปลั่นใส่อีกแล้ว เป้าหมายของการเข้ามาที่นี่ก็คืออะไรนั้นนะ เราจะมาหาไอรอน ซึ่งเซตที่เราใส่มาตอนนี้ก็จะเป็น เซตของ ตัดไม้ ซึ่งเอามาใช้แมปนี้ ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ เพราะไม่มีต้นไม้ โอ้ นึกว่าจะเลี้ยวไปโดนกับดักซะแล้ว กลับดีกว่า เอ้ย โอ้โหวิ่งเพลินโดนกับดักเอาเข้าให้ สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ เมื่อกี้เราจำได้ หนูจะมี damage ที่ สิบแปด damage แล้วก็กับดักมันเท่าไหร่นะ กับดักอยู่ที่แปด แปด damage โอ้ย เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราต้องวิ่งอย่างเดียว แล้วก็กับดักพื้น เอ้ย มีอะไรวะเนี่ย Increase damage taken from next action ถูกโจมตีครั้งต่อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องมา ต้องมาหารใช่ไหม ปาก สามสิบเอ็ด เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้าเหรอ สิบสองจุดห้า บวกยี่ห้า สามสิบเจ็ดน้อยไป นี่เป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบสาม ก็ยังน้อยไป เอ้ยยังเยอะไปยังเยอะไป ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอเค กับดักจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด damage เพราะเมื่อกี้เราโดน สามสิบเอ็ดจุดห้า โดยประมาณนี้แหละ ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเมื่อกี้เราโดน buff โดนโจมตีเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ base หลัก ยี่สิบเอ็ด แล้วก็โดน buff debuff เข้าไป ก็เป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า กับดักมีค่าโจมตี ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นการรีวิว patch คร่าวๆนะครับสำหรับเกม Morning Moon Village ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมจนถึงตอนช่วงท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากจริงๆเลย แต่จะให้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ละกันนะครับ กดทุกปุ่มเลยแต่อย่ากดโกรธนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
True feeling. True feeling.